แหมวันนี้เป็นวันพระเราต้องชำระร่างกายให้สะอาดแล้วก็สวดมนต์เพื่อที่จะชำระจิตใจให้สะอาด อาลาหะ เฮ้ยอะไร
เออไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อข้าเองพ่อข้าเองเต็มที่เต็มที่พ่อ ตามไปพ่อวันนี้ขอสังสรรค์นิดหน่อยพ่อนิดหน่อยเองนิดเดียวนิดเดียว ลุย
สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม อะไร สวากขา กับกับกับ สวาก เทไป ธัมมังสมตากับตับตับ ไปไปให้หมดไปไปกันให้หมดเลยนี่
ตับหมูตับไก่อย่าพี่น้องกินตับ
เฮ้ย
แกะเป็นคนธรรมะธรรมโม แต่ลูกชายกลับมีนิสัยตรงกันข้าม และความขัดแย้งด้านอุปนิสัยที่ไม่เข้ากันของทั้งคู่ ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
ฮะ พ่อกับแม่จะให้ผมบวชโอ้ยผมไม่อยากบวชหรอก
ไม่ได้เองก็อายุมากแล้วเนี่ยเองต้องบวชเพื่อที่จะทดแทนบุญคุณพ่อแม่
พ่อแม่ไม่ใช่เลขจะได้เพราะกันได้
เองก็เอาสองไว้ข้างในใจแล้วหารด้วยสี่เดี๋ยววันหลัง เอ๊ะจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยหมายความว่าบวชเพื่อที่จะให้พ่อแม่เนี่ยก่อชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์
เกาะปลายผ้าก็รู้สิพ่อพ่อกับแม่ตัวหนักจะตาย
ข้าจะก่อให้แน่นไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวมัน การดิเอ๊ะตกลงจะบวชหรือไม่บวช
วดวด
ฮะ ฮะฮะ
เอ็งจะบ้าเปล่าวะถ้าข้าบวชไปแล้วข้าจะตามไปกินกับพวกเองได้ไงวะ
บวชเนี่ยงานใหญ่นะเฟ้ย
ว่า
มันสุดๆแล้ว
ฮะ
ฮะ
บวชลูกทั้งทีอ่ะพ่อเองอะจ่ายไม่อั้น
ฮะ
อืมพ่อไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดการสั่งเองเครื่องดื่มอาหารโต๊ะจีนดนตรีลิเกหมอลำพ่อจ่ายเงินอย่างเดียว
ฮะ
เดี๋ยวผมโทรเลย ฮัลโหลจองคิวน้องจานนะครับ
บ้าแม่งเอาจ้าด้วย
เอาเวทีใหญ่ๆเลยสองแสน
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยจ่ายไม่อั้น
เฮ้ยไอ้นั่นเฮ้ย
ตลกอีกร้อยคณะอ๋อเอาวาเลนไทน์มาด้วยอีกวงเลย
ใจลูกลูกไอ้
ลิเกสอนรามน้ำเพชรเอามาเต็มวงเลย
ลูกถ้าหากว่าลูกไม่เต็มใจหรือว่ายังไม่พร้อมยังไม่ต้องบวชก็ได้ลูกนะ
ไม่ได้พ่อผมอยากบวชผมอยากทดแทนคุณพ่อแม่
โถงใหญ่เลยยี่สิบเมตรโต๊ะจีนสามร้อยห้าสิบโต๊ะเลยไม่ต้องถามราคาไม่อั้น
เฮ้ยเอาเบาหน่อย โอ้ปวดใจเหลือเกินงานบวช เฮ้ยเบาหน่อยเว้ย
เฮ้ยเอ็งไม่ต้องมีท่อนนี้ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ท่อนเนี้ยไม่สด ท่อนนี้สดเต็มเลย
โอ้ขาบ้างโอ้ขาบ้างโอ้
พอแล้วพอเฮ้ยข้าคนสุดท้ายข้าตัวเล็กข้าไม่แรงหรอก หมดแล้วใช่ไหม
ใครบอกว่าหมด ข้าไงเป็นเพื่อนรักของเอง งานเนี้ยพลาดไม่ได้หรอกเว้ยเฮ้ยเอาหน้าขึ้นคอ พี่ขอท่อนขยี้อย่างเดียว ยังเหลืออีกสองรอบ ยังเหลืออีกรอบนึง
เป็นไงของข้ายาวสุดมันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกเขาเป็นไงบ้างเนี่ยลูกเป็นไง
โอ้ยเลือดเลือดเลือดนาคเป็นเมน
อ๋อมันยังเป็นสาว ลูกเขาเป็นผู้ชายมันจะมีมันยังไงแม่ อ๋อก็ไอ้แค่มันแตกละเอียด
ลูกข้า แตกลูกข้าแตก เฮ้ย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 
พระช่วยโยนหน้ากันถึงอันทะแตก
ลูกข้าแตก
ตายไอ้นี่เอ้ยไปไป
พ่อ
อะไร
ช้าๆเดี๋ยวฝีที่เย็บมาจะแตก
ทำไมวะ
ค่อยๆพ่อ อ๋อดนตรี
เฮ้ย จะบ้านะมึงจะเอาอยู่เหรอเนี่ย
อ๋อ สักนิดพ่อสักนิด ไม่ต้องขยี้
ทำไมวะ
หืม
หน้าคนนี้สำรวมดีจังเลยนะ เพลงเพลงก็อ้อยส้อย น่าภูมิใจแทนพ่อเขาเนอะ
ในที่สุดเปียกก็ได้บวชจนได้ แต่กว่าจะได้บวชก็เล่นเอาอันทะแตกกันไปเลยคุณเชื่อไหมว่าจะมีนาคอันทะแตกอย่างนี้อยู่จริง หรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย